รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เมืองไทยมีอะไรที่ดีเลิกลึกในมิติที่มันเลิกล้ำ มองเข้าไปจะกี่ทีก็งดงามรวนสัมผัสในจิตวิญญาณ จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทย เป็นเมืองที่อ้าแขนแฟนๆก็หลากหลาย ร้องตะโกนอยังพร้อมใจ เมืองไทยดีดีเมืองไทยดีดีเมืองไทยดีดี
สวัสดีค่ะ เมืองไทยดีๆวันนี้แบมพาทุกคนมาที่เมืองร้อยโหวตเอ้ยไม่ใช่นะคะ เมืองร้อยเอ็ดค่ะ นี่เลย ด้านหลังแบมตอนนี้ background ตอนนี้นะคะ คือโหวดยักษ์นะคะ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของเมืองร้อยเอ็ด แต่เอ๊ะ หลายๆ คนอาจจะเกิดคำถามว่าทำไมโหวดถึงเป็นสัญลักษณ์ของที่นี่ และความเป็นมาของโหวดมาได้ยังไง เดี๋ยววันนี้แบมจะพาทุกคนไปหาคำตอบกับเมืองไทยดีๆวันนี้กับแบมค่ะ เย้ทุกคนคะตอนนี้นะคะเรามาถึงกันแล้วนะคะกับบ้านของศิลปินแห่งชาติค่ะอาจารย์ทรงศักดิ์ประทุมศิลป์เราจะมาพูดคุยกับอาจารย์ว่าทำไมเมืองร้อยเอ็ดเนี่ยถึงมีเครื่องดนตรีประจำจังหวัดเป็นโหวตแล้วไปที่ไหนในร้อยเอ็ดก็เห็นแต่โหวตอะไรคือความโดดเด่นของที่นี่แล้วจุดกำเนิดของโหวตคืออะไรเดี๋ยวเราไปคุยกับอาจารย์กันค่ะ มันจะได้ยินเสียงโหวตแล้วค่ะทุกคน ว้าย โอ้โห เพราะมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณพ่อ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
พ่อทรงศักดิ์ประทุมศิลป์ตอนนี้คือได้มาเจอตัวเป็นๆแล้วนะคะ
ครับ
ก็คือเป็นศิลปินแห่งชาตินะคะ
จ้ะ
สาขาศิลปะการแสดงนะคะ ดนตรีพื้นบ้านอีสาน
ค
คุณพ่อคะตอนนี้คือมาเจอคุณพ่อแล้วคือ
<clears throat>
หนูเชื่อว่าใครที่มาร้อยเอ็ดนี่ต้องมีความสงสัยว่าทำไมถึงเห็นโหวตอยู่ทุกทุกที่เลยโดยเฉพาะไปถึงบึงพลานชัยเห็นเต็มไปหมดเลยค่ะคุณพ่อ
อืม อืม จ้ะ
หนูเลยอยากทราบว่าทำไมร้อยเอ็ดถึงมีดนตรีเป็นโหวตแล้วอะไรคือสิ่งที่สื่อว่าต้องเป็นโหวตเนี่ยคะ
โหวดจริงๆแล้วนะครับแต่สมัยก่อนนั้นมันเป็นเครื่องเล่นของคนอีสานนะครับใช้แกว่งขึ้นท้องฟ้าเรื่องของการ
ค่ะ
เป็นเกมกีฬา
อืม
ของเด็กๆเขานะครับเกิดจากความเชื่อสมัยต่อมาโหวดได้ถูกพัฒนาขึ้นมาเป็นเครื่องดนตรีนะครับประมาณปี
ค่ะ ค่ะ
สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด หลังจากนั้นจากรูปร่างสมัยก่อนยังไม่สวยงามนะครับ
ค่ะ
หยาบๆแล้วเสียงก็ยังไม่ได้ได้เป็นโน้ตอะไรตรงอะไรก็เลยพ่อก็เลยมาปรับ
อืม อืม
มาตกแต่งจากเครื่องเล่นเครื่องแกว่งเล่นมาเป็นเครื่องดนตรี
ค่ะ
ปรับเสียงโน้ตให้ตรงปรับรูปร่างให้สวยงามนะครับต่อมาก็จากไม้ไผ่ หยาบๆทีนี้ก็ได้ใช้ไม้อีกชนิดหนึ่งเป็นไม้ภูเขามาพัฒนาขึ้นมาอันนี้เขาเรียกว่าไม้ไผ่เฮียที่
อืม ค่ะ ไม้ไผ่เฮี้ย
ที่ที่ทำแคนชนิดเดียวกันนะครับ
อืม
อันนี้อยู่ตามภูเขาก็เลยมา
ค่ะ
ไม่ต้องเลาะเปลือกตัวนี้พอดีเลยนะครับมาตัดตกแต่งมันก็มีความสวยงามเกิดขึ้นมาอันนี้คือ
อืม
วิวัฒนาการ
ที่มาของโหวต
ครับครับ
ค่ะ
เสร็จแล้วก็มาเป่าให้เป็นเพลงทำเป็นพอเสียงโน้ตมันตรงแล้วก็มาทำเป็นวงดนตรีเล็กๆ สามสี่ คนมาฝึกเล่นเพลงลูกทุ่งเลย
ค่ะ
นะครับเป็นวงเล็กๆจากนั้นก็พัฒนามาเรื่อยๆมาเรื่อยๆเอามาบรรเลงเพลงลูกทุ่งมาบรรเลงประกอบกับวงดนตรีพื้นบ้านอีสานแล้วก็กลายเป็นเครื่องดนตรีน้องใหม่ที่เข้ามาสู่วงการวงดนตรีพื้นบ้านอีสานชิ้น้ชิ้นสุดท้ายล่าสุดเลยจะว่าแล้วนะครับ
ค่ะ โอ อืม
มันก็จะมีแคนมีพิณมีโปงลางแล้วก็มีโหวด
ค่ะ
นะครับโหวดเนี้ยตอนนี้โหวดก็ได้รับความนิยมค่อนข้างมากเลยทีเดียว
อืม
นะครับ
ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันตอนนี้คือโหวตมีอายุการคิดค้นมานานเท่าไหร่แล้วคะพ่อ
ถ้าจะเทียบ กับการในช่วงที่ที่จากเป็นเครื่องเล่นมามาถึงเป็นเครื่องดนตรี
ค่ะ
น่าจะอยู่ประมาณห้าสิบกว่าปีแล้วนะครับ
โอ้ห้าสิบปีแล้ว
ครับตอนนี้
โอ้โฮก็คือมีการพัฒนาตามยุคตามสมัยมาถึงปัจจุบันนี่ใช่ไหมคะ
อืม ครับพัฒนามาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับทุกวันนี้ก็กลายเป็นเครื่องดนตรีเศรษฐกิจด้วย
อืม
มาทำเป็นเครื่องดนตรีจำหน่ายอะไรต่างๆเนี่ยมีกลุ่มผู้ประกอบการ
ค่ะ
เอามาพัฒนาแล้วก็ต่อยอดไปเป็นผลิตภัณฑ์เครื่องเครื่องใช้เครื่องประดับอะไรต่างๆหลายๆอย่างนะครับนอกจากจะเป็นเครื่องดนตรีแล้วนะครับ
ค่ะ อืม แสดงว่าพูดถึงร้อยเอ็ดนี่คือนึกถึงโหวตเลย
ครับ
และในยุคปัจจุบันตอนนี้เรื่องของการก้าวเข้าไปสู่ในรูปแบบของนอกจากวงลูกทุ่งแล้วยังมีรูปแบบการเล่นในวงอื่นๆอีกไหมคะ
โอ้ตอนนี้มีเยอะเลยนะครับ
อืม
นอกจากลูกทุ่งแล้วเนี่ย ก็พัฒนาขึ้นมาใส่กับดนตรีถึงขนาดว่าไปสู่วงดนตรีวง ดนตรีสากล
วงอ๋อ
เอ่อเอ่อออเคสตรา
ค่ะ
มีผู้เอาไปทำแล้วก็กำลัง
ถูกพัฒนามาเป็นรูปแบบการบรรเลงก็เริ่มมามีการประสานเสียงอะไรขึ้นมาแล้วนะครับ
อืม ค่ะ
และสิ่งหนึ่งนะครับสิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้เพราะว่าเครื่องดนตรีชนิดนี้มันมาคู่กับแคน
แคนอา
เออมันมันเป่าใส่กับแคนลงตัวเลย
ค่ะ
พอเข้ากับแคนเสร็จเรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็หมอลำ
อา
นะครับ
โอ้
หมอลำเนี่ยเขาเขาเอาโหวดเข้าไปใส่
ค่ะ
พอใส่แล้วก็เกิดความลงตัวแล้วก็มีความไพเราะโดยเฉพาะการเกริ่นการนำอะไรต่างๆเนี่ยเอาเอาโหวดเข้าไปใส่
อืม ค่ะ
นะครับให้มีความไพเราะมากยิ่งขึ้นนะครับตอนนี้กำลังแพร่หลายนะครับในวงการหมอลำนะครับ
หนูมีหนึ่งข้อสงสัยค่ะพ่อ คือเหมือนอย่างลูกทุ่ง แนวเพลงลูกทุ่งกับหมอลำนี่คือมันมีความต่างกันไหมคะ พอเราเอาเรื่องของโหวดลงไปผสมผสานในแนวดนตรีอย่างเงี้ยค่ะ
เอ่อลูกทุ่งเนี่ยมันถูกพัฒนาขึ้นมาจากลูกทุ่งไทย
อืม
ลูกทุ่งไทยลูกทุ่งไทยอีสาน
ค่ะ
ลูกทุ่งหมอลำเนี่ยมันก็จะมามาเรื่อยๆนะ
ค่ะ
ลูกทุ่งหมอลำลูกทุ่งมีสตริงลาวสตริงไทยอะไรต่างๆมันพัฒนามาเรื่อยๆนะเอ่อตัวนี้มันไม่มีข้อจำกัดนะครับการพัฒนาเนี่ยทุกวันนี้ก็ยังมีการพัฒนาหารูปแบบหลายๆอย่าง
อืม ค่ะ
ฉะนั้นการสอดแทรกสอดใส่ต่างๆเนี่ยขึ้นอยู่กับเทคนิคของครูเพลงแต่ละครูที่เขาจะ
ค่ะ
arrange ออกมาให้มีความลงตัวนะครับ
ค่ะ อืม
ดังนั้นทุกวันนี้นะครับลูกทุ่งหมอลำเนี่ยได้รับความนิยมค่อนข้างมากแล้วก็มีพวกเสียงโหวดเสียงอะไรเข้าไปใส่มีความไพเราะนะครับ
ค่ะ ค่ะ คุณพ่อคะ ตอนนี้คือหนูสังเกตบนตัวโหวดนะคะ ตอนนี้คือมีโน้ตต่างๆเลย หนูเลยอยากสอบถามว่า คือพอเรามีเครื่องดนตรีสากลอย่าง อย่างที่เรารู้จักกันทั่วไปพวกกีตาร์อย่างเงี้ยค่ะ
จ้ะ จ้ะนะ
ตัวเรื่องของคีย์เนี่ย มัน มันมีลักษณะเหมือนกีตาร์ไหมคะ หรือว่าเราเป่าปุ๊บมันสามารถเข้าได้กับทุกโน้ตทุกคอร์ดทุกเพลงอย่างเงี้ยค่ะ
โดยเฉพาะตัวตนของโหวดเนาะ
อืม
สมัยก่อนมันมันมีแค่ห้าเสียงนะครับห้าเสียงแต่หลังๆมาพอมาเล่นกับเพลงลูกทุ่งเพลงสตริงต่างนี่ก็เลยมีการพัฒนาขึ้นมาเป็นเจ็ดเสียง
ค่ะ อืม
ดังนั้นไอ้ ในส่วนห้าเสียงเนี่ยก็ยังได้รับความนิยมสูงอยู่
ค่ะ
ห้าเสียงนี่คือตัวตนของเขานะครับ คือกรอบการเล่นของเขาก็จะมีโน้ตห้าตัวนะครับถ้าในหมอลูกทุ่งหมอลำอะไรต่างๆนี่ก็ห้าเสียงก็เอาอยู่แล้วนะ
อืม ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าจะเป็นพวกเพลงสตริงเพลงอะไรต่างๆนี่ก็จะมีเพิ่มเป็นเจ็ดเสียง
ค่ะ
ดังนั้นเสียงแต่ละเสียงเนี่ยเขาโหวตเนี่ยจะนิยมทำเป็นคีย์
อืม
หมายถึงว่าคีย์ใครคีย์มันถ้า A อย่างเงี้ย
ค่ะ
ใครจะร้องเสียงคีย์ G คีย์คีย์ A อย่างเงี้ยก็จะต้องวัดเสียงให้ดีเขาก็จะตัดโหวตให้ตรงกันกับคีย์นั้นของของนักร้องแต่ละคนนะครับ
อ๋อ อันนี้คือใช้การตัดโหวตเหรอคะ คีย์เพลงต่างๆ คือตัดเอา
มีตัดโหวตมันจะมีสองรูปแบบแบบหนึ่งคือเขาทำครบหมดเสียงเลยมี
อ๋อ
sharp มีแฟลตเสร็จเรียบร้อยเล่นเหมือนหนังดนตรีสากลเสร็จ
ค่ะ อืม
แต่ว่าตัวนั้น ถ้าไปเล่นเพลงทางลายของหมอลำเนี่ยบางคนก็ไม่ถนัด
ค่ะ
เสียงมันเยอะไปเขาก็จะตัดเอาห้าเสียงอย่างเดียวนะแต่ถ้าจะเล่นเพลงลูกทุ่งเพลงที่ว่าเนี่ยเขาก็เอาแบบ
อ๋อ ค่ะ
แบบครบหมดทุกอย่างก็สามารถเล่นได้หมดเลย
อืม อืม
จับมาตัวเดียวก็เล่นเลยเล่นคีย์อะไรก็เล่นเล่นเข้ากันเลยแต่ที่พ่อยกมาตัวอย่างนี้เป็นโหวตห้าเสียงนะฮะ
ค่ะ อ๋อ โหวตห้าเสียง
ห้าเสียงจะได้เห็นว่าตัวนี้อันนี้ก็จะเป็นคีย์ คีย์ C minor นะครับเนี่ยคีย์ C นะครับเสียงโดนะครับ นี่กระโทนเสียงผู้ชาย อันนี้ผู้หญิง
อ๋อ คือมันสูงกว่ากัน
สูงต่ำกว่ากันครับ
สูงกว่ากัน แล้วเหมือนของหนูที่จับตัวนี้คือคีย์อะไรคะพ่อ
ตัวนี้จะเป็นคีย์ เอ ครับตัวนี้ก็เป็นเสียงผู้หญิง
คีย์ เอ
หนูลองเล่นสักเพลงได้ไหม
คุณ ต้องให้คุณพ่อสอนแล้วล่ะค่ะ
อ๋อเอาสักหน่อยเนาะ
สักหน่อยสักหน่อยสอนหนูสักหน่อยอะ
อ่าสักหน่อยนะครับ เออมันจะมีตัวโน้ตนะ
ค่ะ
อ่ะตัวนี้จะเรียงโน้ตเอาไว้นะครับโน้ต
ได้ค่ะ
นะครับ มีซอนลาซอนลานะอ่า
อืมมีซอลลา
มีซอนลาโดเลมีซอนลาโดเล
เมืองไทยมีอะไรที่ดีเลิกลึกในมิติที่มันเลิกล้ำ มองเข้าไปจะกี่ทีก็งดงามรวนสัมผัสในจิตวิญญาณ จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทย เป็นเมืองที่อ้าแขนแฟนๆก็หลากหลาย ร้องตะโกนยังพร้อมใจ เมืองไทยดีดี
สุดแล้ว <laughs> หนูเล่นเสียงสูงก็โอเค
อ๋อ ได้ใช่ไหมคะ
เวเวลาเขาเล่นเขาก็จะเล่นแบบนี้
แบบไปเรื่อยใช่ไหม
คนหนึ่งเล่นเอ่อคนหนึ่งเล่นเสียงโทนต่ำ
อืม
คนหนึ่งโทนสูงก็จะรับกัน
อา
นะเวลาเขาเล่นประสานเสียงออกมามันก็จะเพราะครับ
โอ้โฮ พิเศษมาก ๆ เลย
ครับผม
แต่อย่างที่บอกไปค่ะว่าตรงนี้คือของคุณพ่อคือเป็นศูนย์การเรียนรู้ด้วยไหมคะ อยากให้คุณพ่อฝากสำหรับใครที่อยากจะมาเรียนรู้เรื่องของการเรียนโหวดหรือว่าอยากจะศึกษาการทำโหวดต่างๆฝากช่องทางการมาศึกษามาหาคุณพ่อหน่อยค่ะ
ครับ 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 มาที่นี่นะครับตรงนี้นะครับก็จะเป็นศูนย์เรียนรู้ดนตรีพื้นบ้านอีสานจังหวัดร้อยเอ็ดตรงนี้ก็จะมีการสอนนะครับเป็นคอร์สบางทีก็มีการได้รับสนับสนุน
อืม
จากงบประมาณของกรมส่งเสริมจาก กระทรวงวัฒนธรรมและการท่องเที่ยวบ้างนะครับก็จะมาอุดหนุนให้นักเรียนผู้มีความสนใจของโรงเรียนต่างๆหรือบุคคลทั่วไปเข้ามาเรียนกัน
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับเมื่อกี้ก็จบไปอยู่สองคอร์สจำนวน จำนวนสิบโรงเรียนนะครับที่มาเรียนศูนย์เรียนรู้ของเรานะครับ
ค่ะ อืม
จบออกไปก็สามารถเล่นดนตรีได้จริงๆนะครับ หลายต่อหลายรุ่นหลายคนจบไปแล้วไปเป็นครูบาอาจารย์ก็มากนะครับ
อืม
ก็จากศูนย์เรียนรู้ของเราแห่งนี้แหละครับ
ค่ะ
ทุกวันนี้ก็ยังเปิดรับสมัครเป็นช่วงๆโดยเฉพาะช่วงเดือนเมษาช่วงนี้นะครับ
คุณพ่อค่ะวันนี้หนู happy แล้วก็สนุกมากๆเลยค่ะ
จ้ะ จ้ะจ้ะจ้ะ
แต่ว่าสิ่งที่หนูนึกขึ้นได้คือหนูเหมาะกับการเอ่อร้องมากกว่าการเป่าค่ะพ่อ
อ๋อเหรอเป็นนักร้องด้วย
อ้าวอุ๊ยไม่อยากจะกระซิบค่ะ แต่ว่าบอกหน่อยละกันอืมพอได้นิดหน่อยค่ะคุณพ่อ
<laughs> เหรอเหรอ
แต่ก่อนที่จะพาทุกคนนะคะ
อืมอืม
ไปดูเรื่องหมอลำกันต่อ เดี๋ยววันนี้ขออนุญาตร่วม feat ร่วมแจมกับคุณพ่อหน่อยนะคะสักผลงานเพลงหนึ่งเนาะ
อ๋อ อ๋อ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  เหรอเหรอเหรอเอาลองดูไปพร้อมกันเลยนะ
ได้เลยค่ะ
นะครับ
<coughs> สีทว สัญญาที่ดังแว่วมาจากสาวอุบล ถึงคนที่ลืมความหลังฝั่งลำน้ำมูล โดยโหวตเองค่ะจึงได้กลายเป็นเครื่องดนตรีของภาคอีสานที่สามารถนำมาผสมผสานได้กับทุกแนวโดยเฉพาะหมอลำค่ะที่ถือว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของไทยที่ทางจังหวัดร้อยเอ็ดเองได้มีการยกระดับและส่งเสริมให้คนทั่วโลกได้รู้จักผ่านงานมหกรรมหมอลำโลกอีกด้วยค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะก็ถือว่ามาอยู่กับอีกหนึ่งศิลปินปรมาจารย์นะคะที่อยู่คู่กับวงการหมอลำมานานตอนนี้อยู่กับอาจารย์สนุกศรีมาศค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ้โหถ้าเกิดเราพูดถึงท่านอาจารย์แล้วคือนึกถึงเพลงดังอย่างลูกเทวดา
อ๋อ อดีตอดีตฮะ
นี่ นะคะแต่ว่าวันนี้เราไม่ได้มาพูดถึงเพลงแต่ว่ามาพูดถึงสิ่งที่อาจารย์อยู่กับเขามานานก็คือเรื่องของหมอลำนะคะ
อ๋อครับ
ใช่ค่ะหนูอยากทราบว่า
ยินดี
คือเหมือนหมอลำเราก็ได้ยินกันมาเยอะแล้วค่ะอาจารย์แต่ว่าความเป็นมาสิ่งที่เกิดขึ้นเกิดมายังไงคะหมอลำเนี่ย
ครับ หมอลำจริงๆอาจจะยังไม่ความไม่มีความชัดเจนแต่มันเป็นศิลปะวัฒนธรรมที่คู่กับคนอีสานมาตั้งแต่
อืม ค่ะ
อดีตที่เราเกิดมาก็เจอเนาะ
อืม
คนยุคโบราณอาจจะ อ่ามันมีหลายทฤษฎีที่พูดถึงว่าหมอลำมันมาจากการลำที่เป็นยาวๆ
อืม
อาจจะไม่ใช่ก็ทำแคนอ่ะที่ยาวลำไม้ไผ่ลำที่มา
ค่ะ
มาลำสมัยโบราณก็จะลำยาวไปเพื่อจะ ฉลองอะไรสักอย่างหนึ่งหรือลำให้กำลังใจคนหรือลำกล่อมลูกอย่างนี้ในอดีตก็มีการพัฒนามาเรื่อยๆอันนี้อันนี้ในเชิงเชิงทฤษฎีซึ่งไม่มีหลักฐานที่แน่ชัดว่า
ค่ะ อืม ค่ะ
จริงๆแล้วหมอลำมาอย่างไรจริงแต่ว่าก็มีความเชื่อมโยงหลายๆส่วนมาหากันว่ามันมาที่มาอย่างนี้จึงใช้คำชื่อว่าหมอหมอก็คือคนที่ถนัด
อืม ค่ะ
ลำก็คือเรื่อง ไม่ใช่รำนะลำก็คือลอลิงมันจะเป็นลำที่ยาวนะครับก็ก็ก็นี่ประมาณนี้นี่ที่มานะครับ
อืม ค่ะ อ๋อ
ซึ่งซึ่งทุกคนทุกวันนี้ก็เปลี่ยนแปลงไป
ค่ะ
เปลี่ยนไปตามภูมิภาคของตัวเองครับ
อืมทีนี้พอหนูเคยได้ยินมาคือหมอลำอันนี้เป็นเรื่องของอดีตที่เป็นการพูดถึงวิถีชีวิตการลำแต่พอในยุคสมัยนี้คือเราก็จะได้ยินกันหมอลำซิ่งหมอลำกรหมอลำล่องโอ้โหมันหลายแนวมากเลยตอนนี้ในปัจจุบันแล้วคือการที่ร้องหมอลำจริงๆมันมีกี่ประเภทนะคะอาจารย์
อ่า อ่าใช่ อ๋อ ครับ หมอลำที่ที่พวกผมทำไว้เนาะคือสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดร้อยเอ็ดโดยเรากำลังจะทำ
ค่ะ
เป็นภูมิปัญญา ที่จะเข้าสู่การขอขอเป็นมรดกโลกของยูเนสโก
อืม ค่ะ
ทางศิลปวัฒนธรรมที่จะต้องไม่ได้เนาะก็คือเรากำหนดขอบข่ายหมอลำไว้ประมาณสี่ประเภท
อืม
สี่ประเภทคือหมอลำพื้นอันที่หมอลำพื้นคือหมอลำ
ค่ะหมอลำพื้น
ร้องคนเดียวที่พื้น
อ๋อ
เป็นหมอลำในอดีตคือใช้พื้นกระดานหรือพื้นไม้พื้นดินร้องคนเดียว
อ๋อค่ะ
นะครับ แต่จะเป็นหมอลำโบราณนะครับหมอลำโบราณและต่อมาก็จะเป็นหมอลำกลอน
อืม ค่ะ
หมอลำกลอนคือหมอลำที่พัฒนาจากหมอลำพื้น แล้วก็มีการตอบโต้ระหว่างหญิงชายมีแคนเป็นเครื่องดนตรีประกอบเรียกว่าหมอลำกลอนก็จะพูดถึงเรื่องของศาสนาพูดถึงเรื่องวิถีชีวิตนี่นี่คือหมอลำกลอน
ค่ะ อืม ค่ะ
หมอลำที่สามคือหมอลำหมู่หมอลำหมู่คือหมอลำที่แสดงกันมากกว่าสามคนขึ้นไปอย่างเช่นหมอลำกลอนเนี่ยมีหญิงชายแล้วก็หมอแคนใช่ไหม
ค่ะ
ถ้าหมอลำหมู่ก็จะเป็น หมอลำที่แสดงมากกว่าสามคนจะจะเป็นลำเป็นหมู่คณะมีวางสโคปว่า คนนี้ คนนี้แสดงเป็นบทนี้คนนี้แสดงเป็นเรื่องเป็นราวไปเป็นหมอลำหมู่ซึ่งหมอลำซิ่งก็จัดอยู่ในประเภทหมอลำหมู่
ค่ะ
นะครับหมอลำอันที่สี่คือหมอลำ เขาเรียกว่าหมอลำพื้นถิ่นเช่นหมอลำรักษาโรคเช่นลำผีฟ้าเขาเรียกว่าลำลำประเภทที่สี่เนี่ยลำผมจำชื่อไม่ได้จริงๆแต่ว่าเราทำร่วมก็คือ
อ๋อ
หมอลำเฉพาะทางคือหมอลำที่เกี่ยวข้องกับการรักษาโรคนะครับหมอลำบำบัดหมอลำรักษาโรคหมอลำผีฟ้าหมอลำ
อืม
ที่ลำเพื่อรักษาคนป่วยอันนี้เราแบ่งประเภทหมอลำเป็นสี่สี่ประเภท
อืม
ส่วนที่แบ่งอีกประเภทหนึ่งถ้า แบ่งอีกที่สองก็คือแบ่งตามสังวาส
ค่ะ อ๋อสังวาส
สังวาสครับบานเฮาสังวาสหมอลำเนาะ
ค่ะ
สังวาสก็จะมีหมอลำอุบล
อ้าวอุบล
นำโดยอีพ่อปฉลาดน้อยนี่แหละเป็นหัวหน้าทีมหมอลำขอนแก่น
ค่ะ
เราสังวาสขอนแก่นก็จะมีพวก ปฐมศิลป์ระเบียบวัฒนศิลป์
อืม
พวกนี้เป็นหมอลำขอนแก่น
ค่ะ
แล้วก็จะมีหมอลำกาฬสินธุ์ก็จะมีถ้าทุกวันนี้ถ้ารู้จักก็จะรู้จัก ของวีรพงษ์วงศ์ศิลป์เขาจะเป็นต้นแบบของหมอลำกาฬสินธุ์ที่ขยายขอบ
อืม ค่ะ
ขยายวงอยู่ตอนนี้นอกนั้นก็จะเป็นหมอลำเพลินหมอลำเพลินจะพบในร้อยเอ็ดและยโสธรนะครับหมอลำเพลิน
ค่ะ อ้อ หมอลำเพลินของร้อยเอ็ด
หมอลำเพลินก็จะเป็นลำอีกแบบหนึ่งที่เป็นหมู่เหมือนกันแต่ว่าสังวาสหมอลำเพลินก็จะพบในจังหวัดยโสธรและก็ร้อยเอ็ดนะครับ
เออ อืม ก็คือที่เราเคยได้ยินมาว่า เออ อุ ลำอุบล ลำเอ่อขอนแก่น
อ่าลำอุบล
อันนี้คือเขาเรียกว่าสังวาส
สังวาสครับเป็นสังวาส
อืม
นะสังวาสคือทำนองนะทำนองที่แตกต่างกันออกไปอันนี้คือเรื่องของหมอลำเนาะมันมีหลายประเภทนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ แล้วพอในปัจจุบันตอนนี้คือเหมือนจังหวัดร้อยเอ็ดของเราก็มีการจัดกิจกรรมเกี่ยวกับหมอลำรวมถึงการอนุรักษ์ต่างๆ ในปัจจุบันตอนนี้อาจารย์มีการ
ใช่
เอ่อ ให้เด็กๆเยาวชนคนรุ่นใหม่เนี่ยมาอนุรักษ์แล้วก็สืบสานไหม เพราะว่าตอนนี้ปัจจุบันคือวัยรุ่นเยาวชนเนี่ยให้ความสนใจกับเรื่องหมอลำเพิ่มมากขึ้นค่ะ
อ๋อครับอันนี้เราอันดับแรกอันดับแรกคือเรื่องของฝ่ายฝ่ายรัฐก่อนเนาะฝ่ายฝ่ายสำนักงาน สภาวัฒนธรรมจังหวัดร้อยเอ็ด
ค่ะ
ร่วมกับสภาวัฒนธรรมและวัฒนธรรมจังหวัดของทุกจังหวัดในภาคอีสานเราจับมือกันว่าจะขับเคลื่อนให้หมอลำทุกประเภทนี้เป็นมรดกวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้เข้าสู่การเป็นมรดกโลกผ่านยูเนสโกขึ้นทะเบียนมรดกโลกโลก
ค่ะ
และเราตอนนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาเราทำไปแล้ว สิบห้า จังหวัด
อืม
และอีก ห้า จังหวัดที่ยังไม่รวบรวมและขึ้นทะเบียนกับสภาวัฒนธรรมแห่งชาติก่อน คือปีนี้เราจะให้ครบ ยี่สิบ จังหวัดแล้วเอาเข้าสภาวัฒนธรรมแห่งชาติ วัฒนธรรมแห่งชาติก็จะขอขึ้นทะเบียนที่มรดกโลก อันนี้คือเรื่องของฝ่ายรัฐฝ่ายหน่วยงานราชการที่ทำกับหมอลำ ส่วนเยาวชนทุกวันนี้เราต้องยอมรับว่าหลังจากที่มีสื่อโซเชียล หลังจากที่มีการแสดงหมอลำผ่านสื่อออนไลน์
ค่ะ
ทำให้หมอลำเป็นที่รู้จักของคนไทยทั้งประเทศ ไม่ว่าจะไปแสดงที่ไหน หมอลำจะได้รับการยอมรับว่าไม่เคอะเขินเหมือนอดีตสมัยสมัยอาจารย์เนาะ
อืม ค่ะ
สมัยอาจารย์เป็นนักร้องใหม่ๆนี่จะไปลำที่ภาคกลางแถวอยุธยาเนี่ยต้องแอบลำนะ
โอ้
ต้องแอบลำบ่เขาสิโอ้ย
ค่ะ
เล่าเอ้ยจังสินะ
มันเขินบ่พ่อ
มันเขิน
<chuckles>
คือเราหรือเขาฟังเราไม่รู้เรื่องโอ้ยลาโอ้ยลาฟังไม่รู้เรื่องไม่ต้องลำแต่ทุกวันนี้ไปแสดงที่ภาคเหนือภาคใต้ภาคกลางก็แล้วแต่ถาไม่มีหมอลำงานนั้นบ่ม่วนไม่สนุกนะครับดังนั้นหมอลำจะสร้างความคึกคืนให้ได้ดังนั้นทุกวันนี้อย่างเด็กๆเห็นไหมน้องอะไรอิงอุ๋งอิงสามารถสร้างรายได้ให้พ่อแม่ผ่านการแสดงหมอลำนี่คือ
อ๋อ ค่ะ อื้ ม อืม ค่ะ
ต้นตัวอย่างที่ เอาวัฒนธรรมประเภทหมอลำไปสร้างรายได้ เราจึงในนามของมหาวิทยาลัยเราในนามของส่วนราชการหรือผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งศิลปินที่มาวันนี้เราจัดกิจกรรมเพื่อต่อยอดส่งเสริม ต่อยอดและก็ผลักดันสนับสนุนกิจกรรมหมอลำโลกเพื่อผลักดันช่วยให้จังหวัดร้อยเอ็ดและภาคอีสานนำหมอลำเข้าสู่มรดกโลกให้ได้
หมอลำถือว่าเป็นแนวเพลงที่มีมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันค่ะ แต่เนื่องจากยุคสมัยที่เปลี่ยนไปทำให้นักประพันธ์ยุคใหม่มีการปรับเปลี่ยน ผสมผสานความน่าสนใจลงไปในเพลงหมอลำ เพื่อให้ทุกคนทุกเพศทุกวัย ทุกยุคทุกสมัยสามารถที่จะเข้าถึงได้ง่ายนั่นเองค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะเราอยู่กับอีกหนึ่ง
แต่ว่าความฉลาดของเพิ่นเนาะ
ศิลปินรวมถึงเป็นนักแต่งเพลงนะคะเกี่ยวกับหมอลำยุคใหม่เลย
เบิ่งจักหน่อยก็ไปน้ำกัน พ่อไปได้น้ำโม
อย่างผลงานเพลงฮอยกอดภูยอดรวยอ่าหลายๆคนต้องเคยได้ฟังอย่างแน่นอน
เพราะฉะนั้น อีสานนี่เป็นอารมณ์สนุกสนาน
วันนี้นะคะเราอยู่กับอาจารย์บิ๊กภูมารินทร์ค่ะ
มักมวน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
ศิลัปะการ
บ
ถือว่าตอนนี้อาจารย์เป็นหนึ่งในทั้งศิลปิน
แสดงของอีสานกับเน้นเรื่องมวล
นักแต่งเพลงหมอลำยุคใหม่เลย
แต่เฮาที่เป็น
ในฐานะของเราเป็นคนยุคใหม่เรามีการสืบสานเรื่องของหมอลำยังไง
หมอลองหมอลำสมัยตะกี้ ใน
เอ
บ้างคะ
ยุค่
อ สืบสานเรื่องของหมอลำ
เก้าศูนย์
อืม
โชคดีอย่างหนึ่งก็คือบิ๊กอ่ะเกิดอยู่ในครอบครัวหมอลำ
ตอนนี้ก็อายุ
แล้วเรามีใจรักหมอลำตั้งแต่เด็ก
เจ็ดสิบ กว่ากว่าเจ็ด
ค่ะ
อ่า
สิบปลายกันทั้งเบิดน่ะ
เราเห็นพ่อเห็นเห็นแม่เห็นยายเราไปรำเราก็อยากสืบสาน
รุ่นเดียวกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อเพิ่นเจ็ดสิบปี
อ่าเราเป็นรุ่นเราเป็นรุ่นที่ต่อยอดจากท่านมาอ่า
ใช่ค่ะอืม
ฉะนั้น
ก็ได้มาร่วมร่วมไม่ร่วมมือกับพระเดชพระคุณเพิ่น
อ่าเราได้ผันตัวมาเป็นนักประพันธ์แล้วตอนนี้
ค่ะ
เราก็พยายามเอาคำลำเอาคำลำเก่าๆของบรมครู
ครับในการ สนับสนุนส่งเสริมให้หมอลำ
ค่ะ
ของพ่อของแม่
ไปสู่ระดับโลก
อ่าของรุ่นครูบาอาจารย์ที่เป็นหมอลำกลอนเก่าๆ
เพราะฉะนั้น ครั้งที่หนึ่ง
ค่ะ
ที่เราได้ฟัง
นี่เพิ่นตั้งชื่อว่ามหกรรมหมอลำโลก
ได้ศึกษามาเอามาสอดแทรกในบทเพลงให้กับศิลปินรุ่นใหม่
ค่ะ
ถึงที่ยังบ่เป็นระดับโลกอย่างที่เฮาต้องการอีหลีเฮาก็เริ่มก่อไว้แต่มื้อนี้
เพื่อให้คนฟังรุ่นใหม่ แล้วก็คนฟังยุคเก่า ได้ฟังได้ อ่าฟังได้ทั้งสองรุ่น
มื้อนี้คือวันที่หนึ่ง
แล้ว อ่าตอนที่เขียนเพลงฮอยกอดครูยอดรวยออกทีแรกอ่ะ
มีนาคม
ค่ะ
บิ๊กมีความรู้สึกว่ามีความเสี่ยง
เป็นวันแห่งหมอลำโลกเด้อ
มี
อ๋อ
จือไว้เด้อ
ความเสี่ยงว่า คำที่เราเอามาเขียน
เป็นวันเกิดหมอลำโลก
เป็นคำโบราณเก่าๆ
ค่ะ
เด็กจะสนใจไหม
บรรดาหมอลำทั้งหลาย
อืม
อ่าแต่พอเราเอามาเขียนแล้วเราปล่อยออกไป
รุ่นเก่ารุ่นใหม่ รุ่นอนาคตก็สิมาโฮมกัน
มัน เด็กเกิดความสนใจเกินคาด
ทุกปีเพิ่นสิจัด
กระแสดีเลย
ใช่กระแสดีเลย
หมอลำโลกอยู่นี่
เอ่อปล่อยวันแรกก็คือหนึ่งล้านวิว
ปี
โอ
เลยใช
ต่อต่อ้ไปก็จะสิออก
่ครับก็เปิดเหมือนเหมือนเปิดโลกให้ให้หมอลำกลับมา
ต่างประเทศ
อืม
มีมีกระแสอีกครั้ง
ไปหมดละทั่ว
ค่ะ
อ่า
ที่
แล้วเด็กก็สนใจในคำลำของของอีสานโบราณ
ยุโรปอเมริกา อเมริกาใต้
อืม
ที่เราเอาไปสอดแทรกในเพลงมากขึ้น
ตะวันออกกลางไปล่ำให้ให้เจ้า
อย่างเช่น
ค่ะ
ให้เจ้าฟัง
มีการฟังแล้ว
ค่ะ
แล้วก็มีการอยากศึกษา
นี่คือเจตนาของพระ
อืม
อยากศึกษาว่าคำนั้นๆ
เดชพระคุณหลวงพ่อเพิ่น
แปลว่าอะไร
อ
อ่า
มาซอย
า
ประมาณนั้น
กันได้
ฟังแล้วก็อาจจะไปถามพ่อแม่ไปถาม
สุกอยู่กันเด้อพี่น้องเด้
ค่ะ
ปู่ย่าว่า
อ
คำนี้มันแปลว่าหยังอ่า
คือพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณ
ปู่ย่าตายายก็ได้ให้ความรู้แก่เด็ก
ประสานเพิ่นเว้า
อืม
ก็เลยได้
หั่นล่ะ
ฟังได้ทั้งสองรุ่นอ่า
อา
มาซอยสุขซอยอยู่ให้ความปรารถนา
ก็เป็นการสืบทอดอีกอีกอย่างหนึ่งที่
แล้ว ร
ของพระเดชพระคุณหลวงพ่อเฮา
ที่เราไม่ให้หมอลำคำหมอลำเก่าๆหายไป
ได้สมมุ่งมา่ปรารถนา
อืมแล้วเรื่องของแนวดนตรีนี่มีส่วนสำคัญไหมคะ เพราะว่าเหมือน
เพิ่นเฮ็ดนี่ก็บ่ได้เฮ็ดเพื่อเจ้าของดอก
คนยุคใหม่ถ้าเกิดเขาไปฟังแนวดนตรีหมอลำแบบโบราณเก่า ๆ อย่างเงี้ย อาจจะยังไม่ค่อยเข้าถึงในเรื่องของแนวดนตรีเรามีการเอามารวมกันผสมผสานยังไงบ้างคะ
เอาล่ำโลดว่าซั่นน่ะ เอาดนตรีเตรียมว่าซั่น
ยุคนี้พูดได้ว่าเป็นยุคหมอลำผสม
อืม
ยุคหมอลำผสมผสาน
เชิญ ท่านหมอลำสาเกตนครเฮาเด้อบัดนี้
เราอยากได้ใจเด็ก อยากได้ใจคนรุ่นใหม่เราต้องทำยังไงฉะนั้น
มาล่ำมาล่ำนำหมู่
เราแต่งคำลำอีสานจ๋าๆก็จริง
ก่อนหมู่ ฟ้อน
อืม
แต่เราก็ประดิษฐ์ดนตรีให้เป็นดนตรีร่วมสมัย
กับฟ้อนก่อนหมู่แล้วว่ากันไป ครับทุกคน
ค่ะ
เข้ามากับ
ที่มาให้มาฟ้อนมาล่ำจนเบิด
กับหมอลำเข้ามากับคำลำของเรา
นะครับ
ผสมผสานกันออกไปให้มันเป็น
ให้แสดงออกถึงความมวลซืนโฮเซลงานงานเฮาครับผม
หมอลำร่วมสมัยอ่าก็จะได้ฟังได้ทั้งสองรุ่น ครับผม
อืม แล้วมีอะไรอยากจะฝากไหมคะ ในฐานะที่เราเป็นคนยุคใหม่
ครับ
บอกน้อง
อ่าดนตรีเฮากับมาเรียบร้อย
ๆรุ่นต่อ ๆไปหน่อยว่าในเรื่องของการอนุรักษ์เรื่องของหมอลำฝากผลงานเพลงด้วยค่ะ
มามาหมอลำสาเกตขึ้นเวทีเดียวนี่เลย กินข้าวได้คำหนึ่งสองคำกับป๋าข้างเข่ามาโลดเขาเป็นเจ้าภาพได้ดิ
ขอฝากไปถึงศิลปินรุ่นใหม่หรือว่า รุ่นน้องที่เกิดมาในรุ่น
มาแสดง
ค่ะ
นั่งลำประกอบกับสมัครเอาน้ำมูลนี่แหละ
ใครอยากเป็นหมอลำหรือว่าใครมีความชื่นชอบในหมอลำ
แต่งตัวงามมากกระดอกกระเดียปานนี่แล้ว
ทุกวันนี้คำว่าเต้นกินรำกินเต้นกินรำกินอ่ะ
ให้สมกับเสื้อผ้าที่แต่งในแม่ละเนาะ
ไม่ ไม่ไม่ไม่เป็นข้อละหา
เอาคณะใดต่างๆเขามาแจ้ง
อืม
กับคนทั่วไปแล้วเ
กันไว้เด้อ
ค่ะ
พราะว่าหมอลำเนี่ยเป็นอาชีพที่มีเกียรติอย่างหนึ่ง
มาแจ้งกันไว้
อืม
ที่เวลาเราขึ้นเวทีแล้วมีคนซื้อบัตรซื้ออะไรไปดูเราอ่า
ใช
เอา
่
เป็น
ไม่มาว่าสัน
แล้วเป็นศิลปะการแสดงการแสดงเดียวที่ไม่สูญหาย
อืม
มีการปรับตัวมีวิวัฒนาการอยู่ตลอดเวลาจากอดีตจนถึงปัจจุบันทุกยุคทุกสมัยเชื่อได้เลยว่าถ้าใครอยากเป็นหมอลำหรือว่าใครอยากสืบสานด้านหมอลำเนี่ยมีอยู่มีกินมีใช้
ค่ะ ค่ะ
ได้อย่างแน่นอนไม่แพ้จากอาชีพอื่น
อืม และนี่คือเรื่องราวของโหวดเครื่องดนตรีประจำจังหวัดร้อยเอ็ด หนึ่งในเครื่องดนตรีพื้นบ้านอีสานที่มีเอกลักษณ์โดดเด่น สามารถเล่นได้กับทุกแนวเพลง โดยเฉพาะหมอลำซึ่งถือว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์และสัญลักษณ์ทางวัฒนธรรม ที่ได้รับการพัฒนาและผสมผสานให้เข้ากับยุคสมัย เข้าถึงได้ทุกวัย แต่ยังคงเสน่ห์ดั้งเดิมไว้อย่างงดงาม การสืบสานนี้คือแรงขับเคลื่อนที่ช่วยให้ดนตรีพื้นบ้าน และแนวเพลงหมอลำค่ะ ยังคงมีชีวิตชีวา และก้าวไกลไปสู่ในระดับสากล